บู๋ซะละแต่ว่ามันเป็นอน่อนยังไง กีสอนเือกีสอนสาวผู้ชายข้าวสี่ต้นเฮ้ยข้าสีไปพุดอันพูทกระปูกกระแป้งแล้วทุกคนอาย่ทางงหนทางหน้ากระปูมันกินแล้งนะมันลเขาไยากินฮะเขาเอ็นนันนีเ่เขาดูเขาด่างเขาเยออบ่เขาจะเห็นหน้าน่าสนานตอนนนเป็นทองคำตอนทองคำนะถามอนบ้่าเนาะามอเนายจัน้อยพเย็น คือหน้าดูดไม่แล้วทุกคนเนะทางหน้าคืออันนั้นโอเคนี่นะดูดหน้าสิแท้งยี่เนาะดูดอันแบบนี้นะแต่ว่าขั้นขั้นหน้ามันสูงคือปั่นเงี้ยเนาะใหญ่เนาะคือว่าไม่มีทางไปเดี๋ยวมาทุกคนโอ้โหหนุกจ้ามาเถินมาเถิหน้าเถินที่ได้เข้ากว่าโอเคพาเละถงมาทุกคนนะเมื่อกี้นะเห็นโคเบิ้ง ก็คู่แข้มขั้นเนาะแก็ดแล้วหอยตายหนาวแล้วมันเหม็นนั่นวะ หาหูกระปูแถวอันนั้นนะเพื่อนองตะลุบนะนะซุนเฮานะเห็นแล้วหูกระปูนะ ดิ่งผูดิ่งฟุ้งตื่นเนาะตื่นเนาะอ่าฟุง้งเลยฟุ้งเลยอือทุกคนอันนี้เป็นกระปูอันจะปูนะทุกคนเนาะมาข้อเมื่อกี้ตันแ,แหลกแหงหมานะทุกคนเนาะเอาจากโต้มาหนิเต็มค้อโอ khóc gấp nó dài ơi cái nhu cầu pù bọ, bọ nói nhỉ cốp nằm Mì trong bên trong bên trong bên เป็นปะอ่านไม่กระปู uh ่นะกระป่ยโอโอสิคบมือค่อยแล้วพี่น้องน้องเอสิคบมือนเก่งคูกระปู่มีเข็อีกมั้เนาะเยอะคเข็ดเลย้น้องเก๋มาคด้วยไมาคุ้งแล้วน้องเก๋บังตื่นนึง ไปแล้วกระปูน้ำเลือด快快快快กระปูหลังแข็งเอาถูกต้องสาวใส่อีลิไว้มงงึงนี่ไม่ค่อยไปห้างน้งก่อน <c oughs> <c oughs> ดี่นะนตัวนี้เลยเจ้าขี้เึงเลย เคบางระบน้นี่เจะปูกหลายทียค่คจะประหาทีดด่คือลมุนเนาะเรเคยสีคบางตัวนี้นเ,นเดี๋ยว,ยดดวย่งเ,เอนอนีค่ดเขีอเปนอนี่นีนี่หน,นนี้ ยานี่ตกเตยนม้มึงมากเขนเนาะเขมึงดูจิมกล้องนะแบบนี้นะจิมกล้องก่อนรับเอาแม่น้ำนะงามีดีเอ้ยเห็นห่ื่าจะข้โอ้ย ทางดางนะ <c oughs> พ่อเลยพุ่งอย่นี้ละพุ่งเลยกระปูนะฝูกขึ้นตื้นชะโนอขึ้นคู่หลายๆอันนี้ตัวเมยตัวน้อยตัวน้อยกับอาหลาย

แเโอ๊ยตกเฉยตกเฉยไม่เห็นแล้วยัยไงวิหมด้นย่ายเบ้งอีเดิมที่มันมีไปไปขาขาแล้วปะไ่เอนทีอเ้ยนไปเยอะไปแล้วไปลว คู่นะบอมีแต่คู่นะบอเอ้ยดิมางยังเขาบางทีมีตัวที่สามตัวที่สี่ไปเรื่อยไปได้นี่มั้ย มันมีเขตย,ยูย่ยกุระเทศเสองตงัวอยู่เป็นคู่เลยนะเธอได้อิสม,มูนแล้วคู่นดี้กนะันได้คู่แล้ว

นี่มนนัเตัวผู้จะปกป้องตัวเมีย เ็ยังม like uh, ีเป็ดคู่แล sí ้วเราแล้วฮะคู่ตัวไหนองส่ตัวผู้ตัวเ้ยหรอตัวแม่ตัวน้อยบ่ผู้โหในเขตสี่ตัวที่เราบ่งชื้อตัวผู้ตัวแม่น่ะอันนี้ก็ตัวแม่มันน้อยตัวผู้มันปุป้องไน่มันกำไญ่มันใช่บ่คือคนเนาะลาบุฟังงสียงนำดูลา <substit uting> น้ำเป็นน uh, well, uh, uh, hey, ้ำที่ต้มเออไปเกิดมันแบนี้เลยโกบนะทุกคนเนาะถ้าลุ้นกันเด้อทุกคนทะลุ้นนะเฮ้ยโฟกัสอยู่ให้คือเป็นเป็นเบาเป็นเบาเป็นโพ่งเท่านี้ทุกคน เนื้อนะดีดมันก็เห็นอ่อนเนี่ยเงทุกคนเอ้ยปกติคันเสิร์ตแสิบบเป็นเนี่ี้บหรือกระปูนสิบบเป็นนนี้คือโลกไทยคือเรเห็นกระปูใช่ละแต่ว่ามันเป็นอ่อนเนี่ยเงียบบองเลยสิคะทุกคนได้ยินเสียงบ่อกกระปูกระปูทุกคนแต่ว่าเราเห็นอ่อนเนี่ยเงอยู่ทางลุมทุกคนกระปูไหถ้าลุ้นกันทุกคนนี่ อ้นจ้ากระปูตัวแม่นะทุกคนนะกเนาะบักเลกๆเนะปกติเป็ล็กๆดากลงไปเลยใหญใหญ่โอ้โหมันเลแหงเลยเนาะนงเก๋พละอ่อนเนียนเนียนนเนียเด้วยลีจงทุกคนอ้อนเนี่ยบทุกคน ก๊อกป็นทุกคนเกน้่นมเลยทุกคนมันจะเยาาึงเสมคอยทุกคนนี่แต่มันหูปะห้าใช่ทราบเมื่อกี้นะกุดกุดกุดนอเอาเสมดักๆักลงไปนะไม่นหนังนียวนะ เขาเป็นกบเอ้ยเขาเป็นกระปูนนะไม่สีแบบเตะความมันจะจะตายทุกคนเลยสิทึเมื่อกี้นี่นะแมสซ่าโอ้มันหลับนมดเลยนะนี่โกฟเดินหนึงทุกคนดีใจดีใจได้กลิ่นคนกบแม่ได้กินอาหารแรกแล้วทุกคนเลยมึ่งนะเมื่งคนนะเดี๋ยวไปขุดโู้ต่อไปนะทุกคนเนาะว้ายยานใหญ่หนำเนี่ยไปไปไปเบิ่งคู้ดไปถึงกเพจแชทเพจนี่โอ้บั็กล็กๆทุกคนเมื่งน้ำสีสั่งรบง จึงสูดแหนได้น้นำเนาะเฮ้ยนกะเลิกเติบมาแล้วพี่พ่าเด้ยมืดตืต่เลยเลงไปเนอะือจันสูดฝุกน้องเกลยมีเถิงทุกคนของะแหน้องเกลมีเถิงแล้วโอโหยิกลงไปนั่นะเป็นขี้ตมุมแรกในี้เลยโอ้โหคักอลนมี่สือมาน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 เีูค่อยต้องค่อยนั่งดีเจอนะบางลุกเดีนะ๋มุจ้ะ อน้องเกเห็นหูมันเห็นหูกระปุกเนื้อใหญ่นีุ่เอะหรือป่มดเข้าใจเป็นหูอระปสั่นบ่ได้เคยิได้กรุบโซนสองสองกรุบโซนสองเมื่อกี้ไเนอมันเล็กพาดอันนี้มันคุุ้นึงคนมันหูกรบเลยบอก น้ำเท่วด้สนุน้ำท <music> <festivals S 1> ุกคนบอดกบเบาบอทุกคนมีน้ำน้ำอุนยใยอืมด้ออามีน้ำทุกคนอุยดุยงด้อืมขุกวางไม่หูมนะอาเชลโกบอีก่เดทุกคนเนาะ <ส>มาลุ้นมาลุนน้ำกัที่นี่่เนาะได้ก็จะโตสอตัวแเนาะเกตจะยังหลายได้ห้ตแล้วทุกคนจะกบตัวหนึ่งมบนี้นะอมีตัวที่สอง่ะปกติต้องนำมาหาบ่ค่อยมีทุกคนดักมันแล้วพี่นกองดักขึ้นโอ้ย่าขุดอง่เป็นขุดทุกคน มันมีน้ำอในพืนมันทุกคน เดี icana, ๋ยวคนะไอพี่ไเห็น้นอมันเม็ดีที่เยอะมันเห็นนะโอ้โอะไรกุ่งนี่นะ้ยนะ กบเวลาทุกคนกบน้อยทุกคนฮัลโหาขามันเลยัามันไปเลยนี่ทุกคนขาเยื่อดีนิสุนี่กระดูกมันทุกคนโอ้มาทุกคนนี่ลงไปนี่นี่ซีดีเขาได้มันนีก้กระป๋อเราบอกเออจะมิกน้ำหนักมันได้ ไปกบ2สองตัมีมีกระปูบอยูฮันนะเบ่ร์เบอบอกมีลองจกมึงด้เธอมีกระปูเออมากรูปสองกูปไปจับอ๋อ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 รปสองตัวทุกคนในใจกรสองตัวบอกกรูปสองตัวบกกสองตัวบอกกรูปสองตัว กระปูน้อยทุกคนกบเนึ้อกระปูสองหอมหอมเบ่งมันแมลงนี่บ่นเออเม็ดเราใหญ่ไอ้คิงพวกเราไปพ่อแล้วจะมีก็ะดิเจอแล้วสิไปปะหอมมาคุกกระปูทุกคนได้กบได้เคได้ทั้งกบทั้งเคทุกคนกระปูนั่น ขวดดีจอ๋วเลยทุกคนมืออันหามีข้าวมีน้ำก็ทุกคนเลยคิดเลยวันคริสต์มาสบอมันนี่นี่กที่คอตูอันกับก็แล้วนะทุกคนเนาะนี่รัสีผ้ากันกัวเป็นน้องเก๋นั่นคนไอ้เด็กินแรงกนเนาะท้านได้ที้งข้าวมีน้ำด้ถ้าก็มาเฮ็ดมาหากินนมาได้วยกบมาหาคุณปู่และววันนี้นะน้องมาหาคุณปู่กับน้องเก๋แล้วท่าได้ได้ทั้งเครด์ได้ทั้งกบนะทุกคนเราได้กบสองตัวแล้วก็เครด์ห้าตัว แล้วก็กระปุกชิ้มือป่นกินแรงทุกคนเลยจริงอบคลิปนี้กะสิขอรโตล่าทำแน่น่าซิคอรโตจบคลิปแต่เพลงเท่านี้แหละพีพีทุกคูทุกคนเลยฝพาะพี่พีกดไลค์กดแชร์ฝพาะพีพีกดติดตามเพื่อเป็นกำลังเจอเฮ้ยพวกเข้าทั้งสองคนเด้อในการให้คลิปครั้งต่อไปเนาะพี่พีนาะแล้วก็ครอบเจอพีพีทุกคนที่ฮับส้มเป็นกำลังเจอเฮ้ยเพราว่าเอฟซีใหม่หรือเอฟซีเก่าที่ยังคอยติดตามเป็นกำลังเจอเฮ้ย ตลอดไปเนี่ทุกคนเนาะเขาเข้มข้นเจรหลายๆเรือกับสนับสนุนน้องอันพวกพวกน้องใดเด้อพีพีทุกคนเด้อทั้งสองน้องเกศรสาวผู้ไทยและกาลุ้นน้ำสาวผู้ไทยเด้อสนับสนุนพวกน้องโดยมงคลข้ามโฆษณาเด้อฝั่งพีพีเบิ้งโฆษณาเฮอพวกน้องนั่เด้อเบิ้งโน้มบงเป็นเบื้งขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อหรือสวัสดีนะคะสบายดีบ๊ายบายเบื้องเบิ้งเนี่ย